ดาวเกตย้ายอีกแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ส่งผลทำให้โชคในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครใครใครขอหอวอจุดจุดจุดเนี่ยหรือแม้ทั้งในเรื่องของโชคอะไรต่างๆนะครับจะมาพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าเข้าราศีมีนเนี่ยบอกเลยว่ามีนนี่ปังที่สุดเลยในกลุ่มของหลายๆราศีนะครับแต่เราก็มีนะครับบางราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินไปด้วยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือมาดูกันดีกว่าเริ่มกันที่ราศีแรกนะครับได้แก่ชาวราศีกันนั่นเองนะฮะชาวราศีกันมีเกณฑ์โดดเด่นมากนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำทำให้การเงินของคุณดียิ่งขึ้นนะครับราศีที่สองนะครับได้แก่ชาวราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยได้รับโอกาสต่างๆจากผู้ใหญ่นะครับรวมถึงเงินนะถ้าเกิดไปยื่นกู้ไปขออะไรมีเกณฑ์จะได้คุณเชื่อหรือเปล่านะราศีที่สามนะครับแน่นอนคือชาวราศีมีนเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะครับที่ได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ ไม่ทำบุญนะครับไม่หมั่นสวดมนต์ไม่รักษาศีล พังนะฮะนะถ้าอยากปังก็ทำด้วยนะฮะและราศีสุดท้ายแต่ก่อนอื่นนะครับฝากมารับบทสวดเสริมดวงปังๆตรงนี้ฟรีนะครับนะพิมพ์ว่าบทสวดเสริมดวงด้วยนะถึงจะได้เนาะ อ่ะมาราศีสุดท้ายนะครับ นั่นคือชาวราศีพฤษภครับชาวราศีพฤษภเนี่ยได้รับโอกาสต่างๆนะครับผู้ใหญ่นะครับรวมถึงเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือสี่ราศีที่โดดเด่นในช่วงของดาวเกตย้ายการเงินจะค่อยๆดีขึ้นถ้าเกิดคุณทำบุญและตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับถ้าเชื่อคอมเมนต์กดแชร์ติดตามใจแบงค์ด้วยนะครับ